ถ้าพูดถึงบลัชออนเนื้อฝุ่นจะลืมรุ่นนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะโทนสีของเขามีความเป็นธรรมชาติ มีทั้ง finish look แบบ matte และแบบ glow ขณะเดียวกันเนื้อบลัชก็แน่นปัดง่ายเม็ดสีชัดใช้ไม่ต้องเยอะก็เห็นสีระหว่างวันไม่เป็นคราบและที่สำคัญ ติดทนนานมากๆ ทำให้ตลับหนึ่งใช้ได้นานจึงไม่น่าแปลกใจกลายเป็นลูกรักของใครหลายๆคนเกร็ดน่ารู้ ตอนนี้สีสุดฮิตอย่างออแกมมีรุ่นตลับจัมโบ้แถมยังดีไซน์แพ็กเกจใหม่ออกมาได้น่ารักมากเลย เครื่องสำอางยอดฮิตสำหรับสาวรุ่นที่ได้รับความนิยมทั้งในญี่ปุ่นและในไทย ด้วยราคาที่ย่อมเยาและยังมาพร้อมกับคุณสมบัติต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเนื้อมูสนุ่มละมุนเรียบเนียนไปกับผิว สีสันชัดเจนสม่ำเสมอไม่ทิ้งคราบคอยกวนใจและติดทนในระดับหนึ่ง เหมาะสำหรับการแต่งหน้าลุคใสๆเน้นความเป็นธรรมชาติสาวๆวัย 20 ต้นๆสามารถแต่งไปเรียนได้แต่ถ้าเริ่มทำงานแล้วอาจจะเหมาะกับวันสบายๆหรือต้องเลือกใช้คู่กับลิปสติกที่สีเข้มนิดนึง เห็นแพ็กเกจแล้วน่าใช้มาก เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะ มีหัวแปรงในแท่งช่วยให้พกไปเติมระหว่างวันได้โดยไม่เปลืองพื้นที่กระเป๋าเลย ขณะเดียวกันเนื้อก็มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ ปัดแล้วหน้าไม่แห้งจนเกินไปผสานด้วยคุณค่าจากดอกกุหลาบพันปี ช่วยลดอาการระคายเคืองและจมูกข้าวช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด โดยสีติดทนนานในระดับหนึ่ง แต่เวลาใช้งานต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะค่อนข้างควบคุมยาก อีกหนึ่งรุ่นที่ทาได้ทั้งแก้มและปาก แถมยังเป็นสูตร tint ติดทนนานอีกด้วย ซึ่งมีเนื้อเหลวคล้ายน้ำช่วยให้เกลี่ยง่ายแม้เป็นมือใหม่แนะนำให้รีบเกลี่ยนะคะ เพราะแห้งไวโดยมีกลิ่นหอมอ่อนๆชวนใช้พร้อมสีแดงระเรื่อเป็นธรรมชาติ ช่วยให้พวงแก้มของคุณแลดูมีเลือดฝาด จึงเหมาะกับสาวๆที่เพิ่งหัดแต่งหน้าหรือคนที่อยากแต่งหน้าลุคใสๆเน้นเผยผิวสุขภาพดีมากกว่าจะแต่งจัดเต็ม อย่างไรก็ตามลายนี้ยังมีสีอื่นๆอีกนะคะ แต่ชื่อสินค้าไม่เหมือนกัน บลัชออนแบรนด์จากอังกฤษที่โด่งดังจากสี rose gold มีเนื้อบลัชที่แน่น pigment เยอะสีชัดใช้นิดเดียวก็ออกสีและติดทนนานในระดับหนึ่ง มีให้เลือกหลายโทนสีซึ่งแต่ละสีจะให้ความนัวๆเป็นธรรมชาติไม่เด่นชัดเกินไป เหมาะกับการใช้ในวันที่ไม่ต้องท้าแดดท้าลมมาก ถ้าต้องการความอึดมากกว่านั้นแนะนำให้ปัดซ้ำหลายครั้ง มาในแพ็กเกจดำที่ดูเรียบหรูและมาในราคาที่ไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้ด้วยค่ะ บลัชออกจากแบรนด์เกาหลีที่มีชื่อในบ้านเรามายาวนาน เน้นความสดใสเป็นธรรมชาติถูกใจสไตล์วัย 20 มีเนื้อครีมเนียนลื่นเกลี่ยง่ายเม็ดสีแน่นแต่ดูใสๆเหมาะกับวันสบายๆมีความเป็นธรรมชาติหลังใช้แล้วไม่เป็นคราบและติดทนดีในระดับหนึ่ง มาพร้อมจุดเด่นคือมีให้ถึง 3 สีในตลับเดียวสามารถเปลี่ยนลุคได้ในแต่ละวัน แถมยังใช้งานได้ทั้งพวกแก้มและริมฝีปาก ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสาวๆวัยนี้ทีเดียวค่ะ รุ่นนี้เป็นบลัชออนระดับตำนานของแบรนด์นี้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน รุ่นนี้ก็ยังครองใจสาวๆตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นจนเริ่มเข้าสู่วัย 20 ล่าสุดทางแบรนด์เพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ แต่คุณภาพยังคับตลับเหมือนเดิม เนื้อเนียนปัดง่าย pigment แน่นให้สีสม่ำเสมอมีให้เลือกหลายโทนสีซึ่งค่อนข้างมีความธรรมชาติสูงและติดทนนานในระดับหนึ่ง ถือว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ เห็นราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจกันค่ะ รุ่นนี้เขาสามารถใช้ได้ทั้งปากและแก้มเลย เรียกได้ว่าซื้อชิ้นเดียวครบ โดยเนื้อครีมเนียนลื่นเมื่อ warm แล้วเกลี่ยง่ายไม่แห้งจนเกินไปเพราะมีส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้น เม็ดสีแน่นเนื้อสีสม่ำเสมอไม่เป็นคราบระหว่างวันและติดทนนาน โดยมีหลายโทนสีให้เลือกซื้อ ซึ่งทั้งหมดเป็นโทนที่สวยระเรื่อแบบดูมีสุขภาพดีดูสดใสสบายสบายเหมาะกับสาวๆวัย 20 มากเลยค่ะ แค่เห็นราคาก็ตาลุกวาวเลยใช่ไหมคะ อะไรจะถูกขนาดนี้แถมรุ่นนี้คุณสมบัติยังน่าสนใจมาด้วยนะจ๊ะ ด้วยเนื้อแน่นไม่ผสมแป้งทำให้ไม่เป็นคราบระหว่างวัน พร้อมช่วยเบลอรูขุมขนเบาๆ และควบคุมความมันส่วนเกินได้ในระดับหนึ่ง จึงค่อนข้างติดทนนาน ปัจจุบันมีหลายสีให้เลือกซื้อโทนสีมีความเป็นธรรมชาติแถมบางสียังให้ finish look แวววาวนิดๆด้วย ครีมบลัชที่สาวๆหลายคนเลือกใช้มีเนื้อกึ่งเจลมีเทคโนโลยี Thickening Oil Base และ Smooth Powder ทำให้ทาง่ายแห้งเร็วแต่ไม่ตัวเป็นก้อนและไม่เป็นคราบ ให้ผิวดูเป็นประกายแวววาวสดใสเหมาะกับสาววัย 20 พร้อมรักษาความชุ่มชื้นของผิวด้วยน้ำมันถั่วแมคคาเดเมียและวิตามินอี ให้ความสบายผิวไม่แห้งกร้าน นอกจากนี้ยังติดทนนานด้วยสูตรกันน้ำเมื่อเทียบกับราคาแล้วจึงคุ้มค่าทีเดียวเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด